สวัสดีจ้าพี่น้อง หมุนป้าจนว่าแตนตอด แตนตอด แตนต่อย ตะโกจ้ะพี่น้อง แหวกแหวกตัดแหวก มันเป็นป้าอะไร แหวกตัดแหวก แตนตอดจนมือบวม แล้วก็มาหมุนปลานี่ เบิ่งพี่น้องเบิ่งปลาค่ะเบิ่งเขาตัดออกหมุนตัดออกนะคะพี่น้องนะ ต่อกับงามอยู่ค่ะ ต่อโกตะโกต่อดำดำ แตนตอดหมุนหมุนตัดจนว่าแตนตอดหางมันเอาถิ่มแล้วพี่น้อง หางแตน มื่อนี้สิส่งค่ะพี่น้องต้นนี้เนาะค่ะ มึงห้อยเขาตัดกิ่งเขาออกพี่น้อง ค่ะ ห้อยตัดกิ่งออกเนาะค่ะเนาะตะโกค่ะ อยู่สวนนี่แหละพี่น้องเขาเลี้ยงไว้จนเป็นป่าเป็นนั่น ไม่เหงานี่ก็งามอยู่จ้ะพี่น้อง เงาใหญ่เติบเนาะค่ะเนาะ เงาใหญ่เติบ ใหญ่ บล็อกอิฐบล็อก หก หาก้อนครึ่งเนาะค่ะ บล็อกหาก้อนครึ่งเนาะค่ะเนาะ ล้อมไว้กระถาง ถ้าเป็นกระถางก็สิปากประมาณ ปากใหญ่เติบอยู่ค่ะพี่น้อง60-70 เซน ประมาณนั้นค่ะปากกระถางเนาะค่ะเนาะ ถ้าใส่กระถางเนาะค่ะ นี่ ส่งไปรษณีย์ได้ค่ะพี่น้องเคยอยากได้ ต้นเมืองต่อเขา เป็นซากขึ้นงามค่ะพี่น้อง ไม่เลี้ยงไว้กิ่งเขาก็ ใหญ่เต็มแล้วนะคะ หมุนตัดไว้ค่ะพี่น้อง ได้หมุนเราก็เลยถ่ายคลิปให้เบิ่งพร้อมนะคะเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ซุมน้ำหนาบ่เตียนตอดสิว่า โอ้ยลำบากคักแน่เนาะพี่น้องขอบอยากเห็นต้นขอบอยากเห็นตอขอบอยากขายอยากให้ผู้เจ้าได้เห็น มื้อนี้เบิ่งตะโกค่ะมื้อนี้ ตะโกล้วนๆนะคะเนาะ ลูกค้าแต่ละคนแต่ละเจ้าแต่ละรายก็ พอปัน อิหยังก็ พระเอกนางเอกเกาหลีโลด <laughs> เนาะ มีแต่ผู้ดีๆมีแต่คนดีๆมีแต่คนงามๆเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้เราสิพาเบิ่งตะโกหนูค่ะพี่น้องย่างเบิ่งตะโกหนูค่ะ เบิ่งตะโกแล้วก็มาเบิ่งตะโกหนูค่ะมื้อนี้เบิ่งตะโกนะคะ ตอนนี้ก็ใหญ่ ใบคุ้มหมดแล้วนะคะ ใบคุ้มหมดแล้วเป็นกิ่งเป็นง่าเป็นเงา ตอใหญ่คักกระถางลีใหญ่ค่ะพี่น้อง กระถางลีใหญ่เนาะค่ะ ต้นนี้ก็ส่งไปรษณีย์ได้คือกันค่ะพี่น้องเพราะว่ามันมีกระจาดใหญ่รุ่นนี้อยู่เนาะค่ะเนาะ แต่ว่าก็สิแพงแน่นะคะ ลมออกหูด้วยพี่น้อง เฮ็ดเวียกหลายลมออกหูตัดไม้ หมุนไม้มันแดดร้อนเนาะพี่น้องเนาะแดดร้อนแล้วมัน โอ้ย แฮงได้หมุนแฮงหิวหวยเด้อพี่น้องเด้อ มาจ้ะ ผู้ลางคนก็สิหัวกวนอยู่พระเอกนางเอก ปันพระเอกนางเอกซีรีส์เกาหลี เพราะปันดาราเกาหลีลูกค้าแต่ละราย แต่ละคนก็ได้ นี่ก็ตะโกหนูค่ะนี่ก็ตะโกนี่ก็ตอยี่กันจ้ะพี่น้อง ตอยี่ถ้าเป็นไม้ลีลาเนาะค่ะ นี่สูงประมาณเมตรกว่า อันนี้ก็สูงคือสิประมาณ2 เมตรพุ่นละเนี่ย กระตอยี่คือกันเนาะค่ะกระถางใหญ่ค่ะนี่ปากกว้างเป็นเมตรค่ะ ปากกว้าง1 เมตรค่ะนี่ กระถางนี่เนาะค่ะ นี่กระถางนี่80ค่ะ กระถางลี นี่ยาว80เนาะค่ะกว้างก็ประมาณ67 60เนาะค่ะ กระถางลีตอนนี้ใหญ่เติบเนาะค่ะ ก็ใช้กระถางลีได้พอดีกระถาง ปูนเนาะค่ะ วันนี้ดูตะโกนะคะทั้งโกหนูทั้งโก ตอไม้ กับบ่ไม้ดอกพี่น้องเลี้ยงไว้ในสวน นี่ก็ตะโกนะคะต้นนี้ก็ขายไปแล้วถ่ายคลิปให้เบิ่งแล้วนะคะ โก นี่นั่นก็สิเป็นตอ หมากเล็กหมากน้อยเนาะค่ะนี่สิเป็นตะโกค่ะ ตะโก ตอดำหมดแล้วค่ะพี่น้อง ตะโกมื้อนี้ใส่ตะโกหนูค่ะ ใส่กระถางยี่คือค่ะพี่น้องใส่กระถางปากเม็ดนึงเนาะค่ะแต่ว่ากระถางลีนี่ปาก กว้างเม็ดยี่ค่ะพี่น้อง นี่ยาวเม็ดยี่เนาะค่ะกว้าง1 เมตรค่ะ ความยาวเมตร20เป็นกระถางลีค่ะพี่น้องนี่กระถางลีเนาะค่ะ ว่าไม้มันตุ่มมันกับบ่ใหญ่ก็ดอกค่ะแต่ว่ามันหั้งทรงต้นใหญ่ก็เลยต้องใส่กระถางใหญ่ๆเนาะค่ะเนาะ อันนี้ปากเมตรนึงค่ะ กระถางปากกว้าง1 เมตรด้วยกัน เมตรประมาณเมตร10เมตร5ถึงเมตร10ค่ะนี่ก็ตะโกค่ะพี่น้องเมืองตอเขา ราคาไม่ต้องถามแล้วหลักหมื่นค่ะ ตัวนี้หลักหมื่น ไม่ตอไม่ซากไม่เหงาไม่ตอไม่ซากเนาะค่ะ ไม่กุมไม่กอพร้อมไม่ตัวนี้เนาะค่ะเนาะ ตอเดียว ขึ้นเป็นกุ้มเป็นกอนะคะ ห่างกันนั่งกับตะโกนูค่ะตอเล็กนะคะ น้อยกับบ่น้อยดอกค่ะเขายกบ่ไหวดอก นี่ยกบ่ไหวเด้อค่ะนี่ ใหญ่เงาใหญ่ยังใหญ่คักค่ะ ตะโกค่ะพี่น้องเห็นบ่ โอ้ยพอปั่นไม้ในป่าโลดเบิ่งจั่งซี้แล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ซากสวยซากงามค่ะพี่น้อง ตอดำปึ๊ดจ้ะ เบิ่งไกลมันจั่งค่อยสิเห็น รูปร่างเขาเนาะค่ะถ้าเบิ่งใกล้ๆก็สิเห็นเป็นซากเป็นตอ โชว์รากพร้อม เป็นซากพร้อมเป็นตอพร้อมเป็นไม้กุ้มไม้กอพร้อมไม้ต้นนี้ได้ครบทุกลักษณะเลย นะคะ นี่ก็เป็นไม้ตอใหญ่ค่ะพี่น้องใส่ตะโกนูคือกันเนาะค่ะ คลิปนี้ก็มาประมาณนี้จ้ะพี่น้อง เบิ่งตะโกเนาะค่ะมื้อนี้คลิปนี้เบิ่งตะโก ฝากตามฝากไลค์ฝากแชร์จ้ะพี่น้อง ขอบคุณที่เขามารับชมจนว่าจบคลิปเนาะค่ะพี่น้องเนาะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าพี่น้อง ไปละ ตะโก ไปแล้วจ้า ไปแล้ว